X Lift Scissor Lift 1 Scissor Lift JCPT Series เป็นรถกระเช้าขากรรไกรขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า เหมาะสำหรับงานก่อสร้าง ซ่อมบำรุง และจัดสต็อกในคลังสินค้า X Lift Lift Table 2. Electric Lift Table 1X HW Series เป็นโต๊ะยกไฟฟ้าขากรรไกร 1 ชั้น ใช้สำหรับลำเลียงชิ้นงานหนักในงานช่างและงานคลังสินค้า 3. Double Scissor Lift Table HD Series เป็นโต๊ะยกสูงไฟฟ้าขากรรไกร 2 ชั้น ใช้สำหรับลำเลียงชิ้นงานหนักขึ้นที่สูง หรือใช้ในงานช่าง งานคลังสินค้า 4. Three Scissor Lift Table HT Series เป็นโต๊ะยกสูงไฟฟ้าขากรรไกร 3 ชั้น ใช้สำหรับลำเลียงชิ้นงานหนักขึ้นที่สูง ในโกดังสินค้าหรือโรงงานอุตสาหกรรม 5. Four Scissor Lift Table HF Series เป็นโต๊ะยกสูงไฟฟ้าขากรรไกร 4 ชั้น ใช้ยกขนย้ายลำเลียงชิ้นงานหนักขึ้นที่สูงมาก ในโกดังสินค้าหรือโรงงานอุตสาหกรรม 6. Low Profile Electric Lift Table HY Series เป็นโต๊ะยกปรับระดับไฟฟ้าแบบต่ำพิเศษ ปรับระดับแพลตฟอร์มต่ำได้ โดยไม่ต้องปรับพื้นก่อนติดตั้ง 7. Ulo Electric Lift Table HU Series เป็นโต๊ะยกปรับระดับไฟฟ้าแบบโหลต่ำรูปตัว U ใช้เสียบรถลากพาเลทและจัดการกับชิ้นงาน โดยไม่ต้องปรับพื้น 8. Larger Lift Table 2X HW D Series เป็นโต๊ะยกแพลตฟอร์มใหญ่พิเศษ ใช้ยกเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่ เช่น ยกรถมอเตอร์ไซค์ 9. X Lift Modified สั่งผลิตพิเศษเพิ่มรั้วกันตก X Lift Table สั่งผลิตพิเศษ ติดตั้งรั้วกันตกขนาด 1.7 x 1 เมตร ตามความต้องการของลูกค้า X Lift Mobile Lift Table 10. Mobile Lift Table 1X BS 25 เป็นรถเข็นโต๊ะยกของไฮดรอลิก 1 ชั้น ยกขึ้นลงแบบแมนนวล ใช้ยกขนย้ายหรือลำเลียงชิ้นงาน 11. Mobile Lift Table 1X AS 30 เป็นรถเข็นยกของไฮดรอลิก ยกขึ้นลงแบบแมนนวล ใช้ยกขนย้ายหรือลำเลียงชิ้นงาน 12. Mobile Lift Table 1X BS 100L เป็นรถเข็นโต๊ะยกของไฮดรอลิก 1 ชั้น หน้าโต๊ะกว้างพิเศษ ใช้ยกขนย้ายชิ้นงานหนักขึ้นที่สูง พร้อมเคลื่อนที่ได้ 13. Mobile Transfer Lift Table BT Series เป็นโต๊ะปรับระดับติดล้อ แบบหน้าโต๊ะสไลด์ มีลูกเหล็กที่หน้าโต๊ะ ทำให้เลื่อนชิ้นงานง่ายขึ้น 14 Electric Mobile Lift Table ES Series เป็นรถเข็นโต๊ะยกไฟฟ้า ขากรรไกรหนึ่งชั้น ยกขึ้นลงสะดวกง่ายดาย เพียงแค่กดปุ่ม 15 Mobile Lift Table 2X BS15D เป็นโต๊ะปรับระดับติดล้อขากรรไกรสองชั้น ยกขึ้นลงแบบแมนนวล ใช้ยกลำเลียงชิ้นงานขึ้นที่สูง 16 Electric Mobile Lift Table 2X ESD Series เป็นรถเข็นโต๊ะยกของไฟฟ้า ขากรรไกรสองชั้น ยกขึ้นลงแบบไฟฟ้า ใช้ยกลำเลียงชิ้นงานขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็ว X Lift High Lift Pallet Truck 17 High Lift Pallet Truck JL Series เป็นรถลากพาเลทยกสูง แบบยึดกับที่ ใช้ยกขนย้ายชิ้นงานบนพาเลทขึ้นที่สูง เช่น รถกระบะ 18 Electric High Lift Pallet Truck JE Series เป็นรถลากพาเลทยกสูงไฟฟ้า ใช้ยกขนย้ายชิ้นงานบนพาเลทขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็ว เพียงกดปุ่ม X Lift Skid Lifter 19 Skid Lifter without Platform SL Series เป็นรถลากพาเลทยกสูงแบบแมนนวล ใช้ยกขนย้ายชิ้นงานบนพาเลทขึ้นที่สูง พร้อมเคลื่อนที่ไปด้วยได้ 20 Electric Skid Lifter without Platform PE Series เป็นรถลากพาเลทยกสูงไฟฟ้า ใช้ยกขนย้ายชิ้นงานบนพาเลทขึ้นที่สูงด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมเคลื่อนที่ไปด้วยได้